มาแล้วค่ะ ใครต้องการนะคะ ชุดถุงมือนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ตัวนี้นะคะแพ็คละ25 บาทนะคะ เป็นเซ็ตถุงมือนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ตอนนี้นะคะเหลือจะมีอยู่สีส้มสีเขียวแล้วก็สีชมพูค่ะ มีใครสนใจไหมคะ ถุงมือสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมีอยู่นะคะ3สีเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีใครสนใจไหมคะ เซ็ตถุงมือถุงเท้าสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ หรือต้องการเป็นเซ็ตหมวกก็มีนะคะ เซ็ตหมวกถุงมือถุงเท้า เป็นของฝากหรือ ซื้อฝากเพื่อนๆลูกหลานได้นะคะ ของใครที่กำลังจะเตรียมตัวคลอดเนาะ เซ็ตถุงมือถุงเท้านี้นะคะ ตัวนี้นะคะ แพ็คละ25 บาทนะคะ เซ็ตถุงมือถุงเท้า สวัสดีค่ะ แล้วก็ถ้าจะเป็นเซ็ตหมวกตัวนี้นะคะ หมวกแล้วก็มีถุงมือถุงเท้าตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่แพ็คละ59นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ทางร้านจะมีอยู่3สีนะคะ สีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีชมพู สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะถ้างั้นเซตนี้นะคะ ขอผ่านก่อนนะคะถ้าใครสนใจนะคะ แจ้งได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นนะคะเซต เสื้อเด็กแรกเกิด นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นเซตผูกหน้านะคะ ชุดเด็กแรกเกิดนะคะตัวนี้จะเป็นเซตผูกหน้า นี้นะคะ ของเราจะมีอยู่3สี เสื้อผูกหน้านะคะจะมีอยู่3สีเนาะจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวสีน้ำเงิน ตัวนี้นะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ตัวละ15 บาทนะคะเซตนี้นะคะ ใครสนใจนะคะแจ้งมาได้นะคะ ขอเปลี่ยนนะคะตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อผูกข้างสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อผูกข้างเหมือนกันนะคะเผื่อคุณแม่สนใจเนาะแต่จะเป็นผูกข้างตัวนี้จะเป็นเสื้อผูกด้านหลังเนาะ นี่นะคะตัวนี้จะเป็นเสื้อผูกหลังนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ ของเราตอนนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเรา ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะใครนะคะที่สนใจ อยากเข้าไปดูสินค้าอื่นๆนะคะสามารถนะคะ คลิกนะคะที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะตัวนั้นนะคะจะเป็นลิงก์ Facebook สำหรับของร้านค้าเองนะคะ วันนี้เราก็จะมา เป็นตัวสินค้าที่ขายดีของทางร้านคนสั่งซื้อเยอะนะคะก็คือจะเอามาไลฟ์สดวันนี้นะคะ ของเรานะคะจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับเด็กแรกเกิดนะคะ 1-3 เดือนสามารถใส่ได้นะคะน้องน้ำหนักนะคะ 3-6 กิโลนะคะตัวนี้สามารถใส่ได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เสื้อผูกข้างเนาะเดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บก่อนนะคะ ถ้าเป็นเสื้อผูกข้างอีกตัวหนึ่งจะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ มีแม่ๆคนไหนคลอดเดือนมีนาบ้างไหมคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อผูกข้างหน้าเป็นผ้าคอตตอนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่3สีนะคะ สีพื้นนะคะก็คือตัวนี้นะคะ3ตัว100 บาทนะคะ เซตนี้นะคะจะมีสีชม สีฟ้าสีฟ้าเนาะ สีเขียวนะคะ สีชมพูค่ะ ตัวนี้นะคะ3ตัว100 บาท ใครสนใจนะคะทักแชทหรือว่าคลิกที่หน้าโปรไฟล์นะคะ จะเป็นหน้าของร้านค้าจะเป็นหน้า Facebook นะคะ เข้าไปเลือกดูสินค้าในนั้นได้นะคะ ร้านค้าของเรานะคะจำหน่ายอุปกรณ์ของเด็กทารกของคุณแม่เตรียมตั้งครรภ์นะคะ มีครบนะคะ ใครสนใจตัวไหนนะคะ ก็ทักที่แชทตรงนั้นได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อผูกข้างนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ สั่งไปเป็นของฝากได้นะคะ ทางร้านจัดให้ได้นะคะ ตัวนี้เสื้อผูกข้างเนี่ยของเราขอผ่านนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น เสื้อเหมือนกันค่ะเป็นชุดตัวนี้จะเป็นชุดนะคะสำหรับเด็กแรกเกิดเหมือนกันนะคะ จะเป็นชุดแต่มันจะเป็นชุดกระดุมนะคะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ก็จะมีเสื้อ กล้ามเนาะเสื้อกล้าม นี่นะคะเสื้อกล้ามอย่างนี้เนาะ เสื้อกล้ามนี้นะคะ ตัวละ39 บาทนะคะเสื้อกล้ามเราจะมีกางเกงนะคะเป็นกางเกงด้วยมีทั้งเสื้อแล้วก็เป็นกางเกงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดละ39 บาทนะคะ ของเรานะคะจะมีอยู่4สีเนาะจะมีอยู่สี ส้มนะคะ สีฟ้า สีชมพู สีเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เผื่อใครสนใจนะคะ ซื้อฝากลูกฝากหลานได้นะคะ เด็กอายุ แรกเกิดนะคะ
ปลายางรถใหญ่บ่
ฝานอกได้ครับแบบเสียบเอา
ฮะ
แบบเสียบเอาได้
จักแล้วว่าแต่มันนี่ ไปเฮ็ดให้เนี่ยยอดยางหัวออกดีกว่ารถแบบ
ออกเบิดคักเลยบ่
แม่ง ปี นิดเลยโอ้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งให้ครับ
อ่า
เดี๋ยวถ้างั้นขอจบการไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งจะไปทำงาน <laughs> เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูขอบคุณค่ะ จิบหอ